อันตรายอยู่
ยี่สก
5 นี่แหละ หว่าน หว่านไว้ หว่าน
หว่านไว้ หว่านไว้ ให้หว่านไว้ ให้หว่านไว้
หว่านนิดหน่อย
หว่านอีกหน่อย หว่านอีกหน่อย
เออ แล้วเราก็ค่อยเยื่อเข้ามาทีละน้อย เวลาเราจะเอามันเข้ามา เยื่อไม่ต้องปั่นหรอก เยื่อเข้ามาแล้วค่อยปั่นเบ็ดทีเข้ามา
ยี่สก ยี่สกประมาณ 8-9 โล
ออกเข้ามาเลย ออกได้เต็มที่ เดี๋ยวเราค่อยอัดเยื่อเข้ามาทีละน้อย เดี๋ยวมันก็อ่อน
เออ ให้มันอ่อน
ไม่นานแล้ว
ไม่มีอะไร ตอก็ไม่มีแถวนี้
ไม่ต้องห่วงแล้ว ที่นี่มันลานแล้ว ลานคนอยู่ประจำแล้วเนี่ย
ลานใช่ไหม
เออ เป็นลานหินสบายเลยนะ ไม่มีลูกหินด้วย คนไปนั่งตกอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยมันกินหน้าเก่าเราแล้วเนี่ย คืนนั้นเราลงอยู่ตรงนั้น ตีไว้นี่ เรากดลงไม้นู่นนะ ปลามันกินอยู่หน้านี่นะ ปลาไง ก็คิดว่าจะมาลงตรงนี้นะ เราย้ายรถมานี่ก่อนเนี่ย ว่าค่อยเคยได้ปลานิลในก็ได้กับนี่กับแหลม
กินอยู่ มันกินอยู่แถวนี้แหละ ใจเย็น ใจเย็น
ก็ตั้งอยู่หน้า แต่อึ่งเขาตีเบี้ยงมาเนี่ย มันกดลงหัว คืนนั้นนะ 4 ทุ่มกว่า
ยังไม่อ่อน
เออ เริ่มละ เริ่มละ สองตัวเปล่า เมื่อกี้ก็คือเห็นมันขวางๆ นี่
ตัวเดียว
ไม่ คือเบ็ดมันติดคือสองตัวไหม
ติดสองตัวช่วยกัน
เออ เบ็ดมันไม่ รูมันไม่หันหัว มันขวางๆ นึงไหม ดีไหม เออ เดี๋ยวอ่อนนะครับ เดี๋ยวเพิ่งไปหนีบไว้นะ
เออ ปล่อยให้มันอ่อนเลย
ใกล้แล้วมันจะ
ใกล้แล้วมันเจอคนแล้วมันจะวิ่งออก มันจะหลุด ให้มันอ่อนแท้ๆ เลย ค่อยเอาขึ้น
เออ ค่อย กะจิลงไปนั่งรอเลยเนี่ย นั่งรอริมน้ำเลย
เอา ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ค่อย อย่าไปบังกล้องเลย จับอย่างนี้เด้อ
เออ
ยังเอาไม่ได้หรอก ใจเย็น
เออ คนเข้าไปใกล้อีกหน่อย อย่าห่าง อยู่ห่างมาก สายมันยาวแล้วมันจะมีโอกาส เบาๆ เบาๆ หว่านไว้ หว่านไว้ เนี่ย ระวังตอนมันหลอนออกไปนี่เลย
ปล่อยได้ขนาด
มันพันก็ปล่อยมันพันไป ไม่ต้องกลัวแล้ว เออ ให้หว่านไว้เลยเยอะๆ
หว่านไว้
เบ็ดเรามัน
ปล่อยเอาขึ้นได้ให้มันอ่อนแท้ๆ เลย
เบ็ดมันจะไม่ไหวแล้วนะ มันอยู่นานแล้วเด็ก
เบ็ดมันจะล้าเอา ปล่อยมัน ใจเย็นๆ มันวิ่งออกมันจะหลุด
ตอนนี้กำลังเยื่อปลาเลยครับ ไปแล้ว
ถ่ายไว้ ถ่ายไว้
เล่นให้บักเม่นขึ้นมาเลย มันมาใกล้แล้ว อย่าไปหนืด อย่าให้หนืดเด็ดขาดนะ
ต้องลงไปในน้ำ
ตัวนี้ เออ คนตักค่อยๆ ลงไป ไปยืนอยู่ในแถวนั้นนะ ยืนอยู่แถวในน้ำนะ บ่ต้องเข้ามาใกล้ มันใกล้หลาย น้ำมันตื้นมาแล้วมันย้าน เข้าไปอีกหน้อย ลงไปเลย ตาจิตเจ้าอะ บ่ ไปยืนรอเลย มันบ่หันดอก อ่อนหลายแล้วนะ เข้ามาเลย ลงไปรอ ลงไปรอ ยืนรอมัน เจ้ายืนรอไว้เลย เดี๋ยวแกดึงเข้ามา มันมีโอกาสก็ได้สวน ปล่อยมันเล่นนานหลายบ่ได้ดิ ถ้ามันอ่อนแล้ววะ เออ ยืนจ่อแถวนั้นนะ เยื่อเข้า เยื่อเข้ามา อย่าไปปิดหนืด สำคัญตอนมันร่อนออก ตอนเห็นคนนี่แหละ ระวังให้ดี เออ หันมาเจ้าได้ให้ตักไว้รอมันเนี่ย พุ้นละ เอาแม่ เดไปเตรัดมาหน้าแม่ โอ้ย เจ้าเป็นหันเด้เว้ย มา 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 พี่มา มานี่ โอ้ ปลาหันหัวมาแล้วปั๊บรีบจับ
เดี๋ยวใจเย็น มันยังเหนื่อย ไม่เหนื่อย
นี่ให้อาจารย์ทองนี่ตักให้
แต่ว่าเราไม่เคยตักหรอกแบบเนี้ย เคยละลากขึ้นแห้งเลย
เหนื่อยแล้ว
เออ มันเหนื่อย
เหนื่อยแล้ว อีกสัก 10 นาที ใจเย็น ใจร้อน เสียดายมัน อย่าให้มันหลุด ค่อยๆ เล่น ค่อยๆ เล่น ใจเย็น ใจเย็น เบ็ดเบอร์ 0.5 ยังแรงอยู่
มันเริ่มอ่อนหลายแล้ว มันเทิดหัวแล้วเนี่ย มันเทิดหัวเข้ามานี่แล้ว สบายแล้ว พอเยอะเข้ามาทีละน้อย รอกไม่ต้องปิด เยอะมาเรื่อยๆ ถ้ามันมา ถ้ามันมาตามมา เรื่อยแล้วเขาก็ปรับ รอกก็ตามมันเยอะ มันปล่อยออกไป มันเลื่อนออกไป ก็ปล่อยมัน มันหันมานี่คือมันมาแล้ว มันอ่อนแล้ว
ใจเย็น ใจเย็น อย่าเพิ่งฟ้าว ให้มันอ่อนแท้ๆ อย่าให้มันหลุด เสียดาย โอ้ หว่านแห
เอามาให้ได้เนาะ
ใจเย็น ใจเย็นไว้เถอะ ตอนมันวิ่งออกให้มันหว่านไว้ เออ ให้มันหว่านไว้ มัน เออ นั่นแหละ หว่านไว้ เดี๋ยวมีโอกาสแกซ้อนมับ เบ็ด 0.5 มันอย่างนี้แหละ มันยากหน่อย
เป็นเบ็ดเบอร์ 5 เบอร์ 6 นี่
โอ้ย เบอร์ 5 เบอร์ 6 บ้านนี้
ใช่เนาะ
โอ้ย เบอร์ 5 เบอร์ 6 เอาเข้ามาแล้วเนี่ย
ใจเย็น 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 เดี๋ยวรอจังหวะหัวมันเข้ามา อยากแก่สวนนะ
เชิดหัวมาดิ
เออ
พอมันหันมาแล้วหันปึ๊บ หัดหน่อยนึง
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นตา วิ่ง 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 มันทันถึงอะ มันวิ่งก่อน มันเห็นคนมันวิ่ง อ้าว ปลากินอีก โอ้ เดี๋ยว ปลากินเบ็ด ใจเย็น ใจเย็น มันอ่อนก่อน โอ้ย นานกว่าจะอ่อนแล้ว ครึ่งชั่วโมงเนี่ย
กระชังแรกก็ได้ตัวใหญ่เลย
ขอให้ได้เถอะ
นู่นน่ะ
หัวมาละ
หัวดำแล้วนั่นน่ะ เห็นตัว
ยังไม่เหนื่อยแท้ ยังเห็นคนแล้วยังนั้นอยู่
เห็นตัว เห็นหัวแล้ว หันหัวมาทางนี้
หัวกลับมา อ้าว ธรรมดา
ยัง ยัง ยัง
เชิดหัวมา
ใจเย็น ใจเย็น มันไม่ใช่อ่อนง่ายๆ เออ
ง่ายๆ แล้ว ธรรมดาแล้ว
ใจเย็น ใจเย็น
นี่ดูของใหญ่นี่ ของใหญ่นี่ ของใหญ่นี่
ค่อยเล่นเป็นชั่วโมงอะ กว่าจะเอาขึ้นได้ เบ็ดเบอร์ 0.5 เนี่ย
ตัวเล็กอะ
จุดมาจุดโหล
ตัวเล็กนี่ต้องใจเย็น
ประมาณเล้ง ตัวตะกี้หน่อหรอ
โห ตัวถอยอีกมองอ่ะ
ปืนผ่าพวกนี้ที่ยิงมาทับตรงเนี้ย
เทียกันหรอตะกี้เนาะ
ไม่เอา นู่น นู่น กินหรอ กินขั้วเหรอ
ไม่กินขั้วหรอ
นู่น โต โตแล้ว
มันโตอยู่นี่หลายรอบแล้ว
มันยังไม่อ่อนหรอก ยังไม่รอ
โตหลายรอบแล้ว เนี่ยมันเข้ามาหา เทิดหัวเข้ามาหาเนี่ย
เล้งเด็กเกอร์หรอ
หัวเล้งแกเราต้องมอก เยอะ เยอะกว่ากันนะที่กัน
คนอยู่
กุ้งไม่แม่ตัวละหนึ่ง
ชิมกุ้งเบอร์เจ้า
ห้า
จะห้าให้หรอ
พึ่งนี่ก็ได้ ห้ามันตอมอยู่นี่แหละ
โอเค มาอีกแค่ละทีเนี้ย
ยัง โอ้ ไม่ขึ้นง่ายๆ เบ็ดเบอร์เล็ก
เล่นไปเล่นมากลับมีแฮง
มันเป็นเบอร์ 7 เบอร์ 8 นี่เรียบร้อยไปแล้ว
มี 0.5 ดิ
เออ 0.5 เนี่ย ค่อยเบอร์ 7 นั้นค่อยอัดขึ้นเลย
เออ ถ้ามันวนๆ มาก็เยอะหน่อย
นี่ก็ 0.5 นะ
0.5 เนี่ย
เป็น 0.5
ยังไม่ยอม ยังไม่ยอม
เยอะ เยอะใช่ไหม
ว่าปลามันกินหลุดเลย เดี๋ยวก่อน ใจเย็น
ใจเย็น
กินหลุดเราก็เลยรอมาลุ้นปลาใหญ่อยู่
รอลุ้นปลาใหญ่ไว้ให้น้องก่อน
ตัวมันยังไม่เห็นโผล่หัวมาเลย
ไปแล้ว
ไปแล้ว หลอดชวนบ่ได้ เดี๋ยวขึ้นมาไปอีก หลายที่เก่า
ใจเย็น แตกนู่นแหละ ปวดแขนนู่นแหละ
โอ้ ปวดย้อนแล้วเว้ย
ไม่เป็นไรหรอก เรามาเพื่อสิ่งนี้
เออ อด
ยอม
ความอดทนอย่างเดียว
ยอมปวด
คนสูง
คนเยอะเฮีย สภาพซึมแล้วก็เห็นดี
<laughs> หน้าผากเม็ดใหญ่ออกแล้ว นี่ฝั่งขวานี่ ใจเย็น ใจเย็น เออ ให้มันอ่อนแท้ๆ แล้วมันอย่ายอม
เข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้าแล้ว
เฮ้ โอ้
เฮ้ย โว้ วันแรก
10 กว่าโลนะ
โอ้โห บ่อยู่หรอกนะ 12 อ่ะ
14
ประมาณ 14
14 14 14
15 แล้ว
14 15 ลาไปแล้วเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
เออ มันจะไปแล้ว
เนี่ย มันจะไปแล้วเนี่ย
ไปแล้วเนาะ
มันจะไปอยู่แล้ว
หลุดแล้วด้วยเนี่ยหลุดแล้วเนี่ย
หลุดแล้ว
ปลามันอ่อนเฉย
เดี๋ยวเอาออก
เบ็ดมันตัวเล็กเว้ย
ลากออกตรงนี้เลย 14 15 บอกว่าใจเย็น ใจเย็นเขาอะ
ใช่ครับ
มันไปเกาะเงี้ย มันเกาะให้มันเกล็ดมันซื้อๆ ก่อน มันไปเกาะปากมัน มันไปเกาะ มันไปเกาะเกล็ดมัน
เกล็ดกับหนัง
เกล็ดกับหนังมัน
โอ้โห
ไม่หย่อนเนาะ
นอนนะ
ขึ้นมาแล้ว
กินปลาตัวใหญ่จริง
ได้ประมาณ 15 16 โล
เออ 15 ประมาณ 13
14 เขาได้มาก็รุ่นนี้แหละ 14
ก็ได้เมื่อนั้นก็เท่านี้แหละ 13 โล
13 14 นี่แหละ
เป็นยากจริง
มีกิโลขึ้นเลย